อยากทำคลิปวิดีโอ แต่เสียงไม่เพราะไม่อยากพากย์เสียงเอง หรือถ้าคุณรู้สึกว่าการพากย์เสียงเนี่ยมันเสียเวลา อยากหาตัวช่วยมาช่วย วันนี้หวานมี generative AI ตัวหนึ่งค่ะ ที่เราสามารถที่จะสั่งให้เขาช่วยพากย์เสียงให้เราได้ และเขาสามารถพากย์เสียงภาษาไทยได้ดีด้วยนะคะ ใช้งานฟรีได้ด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้หวานมาเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กันนะคะ จากสถิติหลังบ้าน คนที่เข้ามาดูคลิปช่องของหวาน ส่วนใหญ่ยังไม่ได้กด subscribe ค่ะ หวานเลยอยากชวนทุกคนนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe เนี่ย ช่วยกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องผู้หญิงแก้มกลมหน่อยนะคะ หวานและทีมงานจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ และถ้าใครใจดีไปกว่านั้นอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งทิ้งไว้ด้วยนะคะ เวลาหวานอัพคลิปใหม่ๆ คุณจะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอเลยค่ะ หลายๆ คนอยากทำคลิปวิดีโอ อยากเริ่มเป็น content creator แต่ว่าติดเรื่องของการพากย์เสียงค่ะ หลายคนก็บอกว่าเสียงไม่เพราะบ้างแหละ เวลาพากย์เสียงออกมาแล้วมันดูไม่น่าฟังไม่น่าสนใจเท่าไหร่ หรือบางทีเราก็อาจจะรู้สึกว่าขั้นตอนของการพากย์เสียงเนี่ยนะคะ ใช้เวลาในการทำงานเยอะ วันนี้นะคะหวานก็เลยจะมาแนะนำ generative AI ตัวหนึ่งค่ะ ซึ่งเราสามารถที่จะสั่งให้เขาช่วยเราทำงานพากย์เสียงให้เราได้ และตัวนี้เนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะให้เขาพากย์เป็นภาษาไทยได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญใช้งานฟรีได้ด้วยค่ะ วิธีการใช้งานไม่ยาก เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ เว็บไซต์นี้ชื่อว่า Clipchamp นะคะ ซึ่งเป็น Product ของ Microsoft ค่ะ จริงๆ แล้ว Clipchamp เนี่ยนะคะ เราสามารถใช้ในการตัดต่อได้เลยนะคะ แต่ฟีเจอร์หนึ่งที่หวานอยากมาแนะนำในวันนี้เนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องของการพากย์เสียงค่ะสำหรับลิงก์เว็บ Clipchamp เนี่ยนะคะ เดี๋ยวหวานจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description box ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ พอคุณเข้ามาแล้วนะคะ คุณจะเจอกับหน้าเว็บแบบนี้ค่ะ กดปุ่ม sign in ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราสามารถสร้างบัญชีโดยใช้ Account ต่างๆ ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Google Account หรือว่าใช้ email อื่นๆ ก็ได้ค่ะสำหรับหวานแล้วหวานใช้เบราว์เซอร์ Chrome นะคะ แล้วหวานก็จะล็อกอิน Google Mail ของหวานอยู่แล้วนะคะ หวานก็จะทำการสร้างบัญชีโดยใช้ Google Mail เลยค่ะ หลังจากที่ลงชื่อเข้าใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีแบบสอบถามเล็กๆ น้อยๆนะคะ เราก็สามารถตอบตามความจริงได้เลยค่ะวิดีโอประเภทใดทำให้คุณเลือกใช้ Clipchamp นะคะ หวานก็จะเลือกเป็นคอนเทนต์นะคะ แล้วก็คุณเป็น content creator ประเภทใดนะคะ ก็เลือก Influencer Podcast หรือว่านักดนตรีเกมเมอร์อะไรก็ได้นะคะ ตอนนี้เราก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของ Clipchamp เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราลองดูที่มุมขวาบนเนี่ยนะคะ เราจะเห็นรูปเพชรที่เขียนว่าอัปเกรดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูสักนิดนึงนะคะ ว่าถ้าเราไม่ใช้งานแบบฟรีเนี่ยเขาจะมีค่าบริการรายเดือนอยู่ที่เท่าไหร่นะคะสำหรับ Clipchamp แบบพรีเมียมเนี่ยนะคะ รายเดือนจะอยู่ที่ 429 บาทต่อเดือนค่ะ ส่วนรายปีจะอยู่ที่ 4,279 บาท การอัปเกรดเป็น Clipchamp แบบพรีเมียมเนี่ยนะคะ ก็จะสามารถใช้งานแบบฟรีได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมมากกว่านั้นนะคะ เราสามารถที่จะ export คลิปวิดีโอออกมาเป็น 4K ได้ด้วยนะคะ สามารถเรียกใช้สต็อกวิดีโอ สต็อกรูปภาพ หรือสต็อกเสียงได้แบบพรีเมียมเลยนะคะ แล้วก็ มีเรื่องของชุดแบรนด์ บางทีเราอาจจะทำคลิปวิดีโอที่มีโลโก้ มีสีแบรนด์ของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถที่จะสร้างชุดแบรนด์ขึ้นมาได้ ถ้าเราใช้งานแบบพรีเมียมค่ะ แต่สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปลองใช้ฟรีกันก่อนนะคะ ซึ่งถ้าเราอยากรู้ว่าแบบฟรีเนี่ยใช้งานอะไรได้บ้างนะคะ ก็สามารถกดตรงคำว่าแผนฟรีตรงนี้ได้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เขาก็จะบอกว่าแพ็กเกจฟรีเนี่ยนะคะ จะสามารถตัดต่อวิดีโอแบบอย่างง่ายได้นะคะ ตัดแต่งวางตำแหน่งปรับปรุงและอื่นๆได้นะคะ ใส่ฟิลเตอร์ใส่เอฟเฟกต์เอาพื้นหลังออกได้ฟรีนะคะ ใช้สต็อกพื้นฐานได้ด้วยนะคะ ทั้งเสียงวิดีโอกราฟิกแล้วก็สติกเกอร์ค่ะ แปลงข้อความเป็นคำพูด พากย์เสียงด้วย AI ได้ถึง 80 ภาษาเลยนะคะ แล้วก็จะสามารถ Export วิดีโอออกมาได้ ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 1080p HD ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มใช้งานแบบฟรีกันก่อนเลยนะคะ กดที่เริ่มต้นใช้งานค่ะ หลังจากกดเริ่มต้นใช้งานแล้วนะคะ หน้าเว็บจะพาเราเข้าสู่หน้านี้นะคะ ซึ่งคลิปนี้หวานจะพาทุกคนไปสร้างเสียงพากย์ด้วย AI นะคะ เรามาเลือกใช้ตรงนี้เลยค่ะ การแปลงข้อความเป็นเสียงพูดนะคะ แล้วกดที่ปุ่มลองใช้ได้เลยค่ะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ คุณจะเห็นด้านซ้ายมือนะคะ เขาจะมีฟีเจอร์ต่างๆ ให้เราเลือกใช้งานนะคะ ให้เรามาเลือกตรงนี้ค่ะ การแปลงข้อความเป็นเสียงพูดค่ะ กดขึ้นมา1ครั้งนะคะ ตรงไทม์ไลน์เนี่ยนะคะ ก็จะโชว์แถบที่เขียนว่าแปลงข้อความเป็นคำพูดใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนด้านขวาเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะ setting ส่วนต่างๆ ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาค่ะ ภาษาเนี่ยอย่างที่เขาบอกนะคะว่าเราสามารถที่จะเลือกพากย์เสียงได้ถึง 80 ภาษาเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าตัวอย่างนี้นะคะ เราจะให้เขาพากย์เป็นภาษาไทยค่ะ เราก็เลือกภาษาไทยได้เลยนะคะ ส่วนเสียงเนี่ยนะคะ คุณก็สามารถเลือกโทนเสียงที่คุณต้องการได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าเราต้องการที่จะได้การพากย์เสียงภาษาไทยเนี่ยนะคะ เราก็ควรที่จะเลือกที่เขาระบุไว้ว่าเป็นภาษาไทยค่ะ เราก็จะได้เสียงพากย์ที่ค่อนข้างชัดค่ะสำหรับการพากย์เสียงเป็นภาษาไทยเนี่ยนะคะ ก็จะมีเสียงคุณอัชรา เสียงคุณนิวัฒน์เสียงคุณเปรมวดีนะคะ ซึ่งแต่ละเสียงเนี่ยก็จะมีความแตกต่างของน้ำเสียงออกไป
เลือกจากเสียงที่หลากหลาย เพื่อช่วยให้คุณสร้างเรื่องราวที่ควรค่าแก่การแชร์
เลือกจากเสียงที่หลากหลายเพื่อช่วยให้คุณสร้างเรื่องราวที่ควรค่าแก่การแชร์
เลือกจากเสียงที่หลากหลายเพื่อช่วยให้คุณสร้างเรื่องราวที่ควรค่าแก่การแชร์
คุณก็สามารถที่จะเลือกโทนเสียงที่คุณชอบได้เลยนะคะ แล้วก็มากดปุ่มม่วงๆตรงนี้ค่ะ ฟังเสียงนี้เพื่อที่จะทดสอบฟังเสียงแต่ละเสียงได้เลยนะคะ ในส่วนของการปรับแบบขั้นสูงเนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกระดับเสียงได้ค่ะ ว่าเราต้องการที่จะได้เสียงสูงหรือเสียงต่ำนะคะ มีทั้งต่ำมาก ต่ำ ปานกลาง สูง สูงมาก มีให้เลือกหลายระดับเลยค่ะ หลังจากนั้นตรงช่องด้านล่างตรงข้อความเนี่ยนะคะ ก็ให้เราเอาข้อความที่เราต้องการพากย์อะค่ะ มาใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวหวานจะไป generate ข้อความมาจาก ChatGPT แล้วกันนะคะ ให้เขาช่วยแต่งนิทานให้หวานหน่อยค่ะ ซึ่งหวานอยากได้นิทานเด็กนะคะ เรื่องกระต่ายจอมขี้เกียจ โดยให้เนื้อหามีการสอดแทรกข้อคิดลงไปด้วยนะคะ เป็นนิทานสั้นไม่เกิน 500 ตัวอักษรนะคะ ChatGPT ก็สร้างเนื้อหานิทานออกมาให้หวานแบบนี้เลยนะคะ หวานก็ทำการ Copy นิทานที่ ChatGPT สร้างขึ้นมาให้เนี่ยค่ะ เอาไปวางในช่องข้อความตรงนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็มากดปุ่มตัวอย่างด้านล่างนะคะ เพื่อฟังตัวอย่างเสียงค่ะ ซึ่งถ้าเราโอเคกับเสียงนี้แล้วนะคะ ก็กดบันทึกได้เลยค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้เสียงออกมาแล้วนะคะ แต่ว่าวิดีโอนี้จะมีแต่เสียงได้ยังไงล่ะคะ มันควรจะมีภาพด้วยใช่ไหมคะ หวานก็กลับไปที่ ChatGPT แล้วกันนะคะ ไปบอกให้เขาสร้างรูปนิทานเรื่องนี้ให้หน่อยนะคะ เขาก็สร้างรูปขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ มีชื่อนิทานอยู่ในรูปด้วยนะคะ กระต่ายจอมขี้เกียจแล้วหวานก็เอามาใส่ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ พร้อมกับเสียงพากย์ที่หวานสร้างเมื่อกี้นะคะ จริงๆแล้วถ้าฉากนี้เนี่ยนะคะ มันมีการขยับด้วยเนี่ย ก็จะช่วยทำให้คลิปวิดีโอของเราดูน่าสนใจขึ้นนะคะ แต่ว่านี้หวานทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะว่า Clipchamp น่ะนอกจากที่เขาจะช่วยเราพากย์เสียงได้แล้วนะคะ จริงๆแล้วเขาสามารถที่จะใช้ในการตัดต่อวิดีโอได้เลยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราสร้างคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะกดที่ปุ่มส่งออกตรงมุมขวาบนตรงนี้ได้เลยค่ะสำหรับการใช้งานแบบฟรีเนี่ยนะคะ ก็จะสามารถ Export ความละเอียดได้สูงสุดอยู่ที่ HD นะคะ หรือว่า 1080p ค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะมีเสียงพากย์เป็นภาษาไทย โดยที่ไม่ต้องมานั่งพากย์เองแล้วค่ะ
ในป่ากว้างมีกระต่ายตัวหนึ่งชื่อว่า ขี้เกียจจัง เขาชอบนอนกลางวันและไม่ยอมทำอะไรเลย วันหนึ่งฝนตกหนักน้ำไหลท่วมโพรงของเขา แต่เพราะเขาไม่เคยซ่อมโพรงจึงต้องหนีตากฝนอย่างลำบาก สัตว์อื่น ๆ ที่ขยันเตรียมตัวไว้แล้วจึงสบายดีขี้เกียจจังรู้สึกอายและสัญญาว่าจะไม่ขี้เกียจอีกต่อไป ข้อคิด คนขยันย่อมพร้อมรับมือกับปัญหาส่วนคนขี้เกียจมักเดือดร้อนเมื่อถึงเวลา
และสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าคุณชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งาน AI ในการใช้งานในชีวิตประจำวัน และการใช้งานในการทำงานด้านต่างๆ การสอนใช้งานโปรแกรม Canva การวาดรูปหารายได้เสริมทำ digital product เพื่อส่งขายตามเว็บไซต์ต่างประเทศ และการหารายได้เสริมในด้านต่างๆ ก็ติดตามช่องผู้หญิงแก้มกลมไว้ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook IG และ Lemon 8 ค่ะ เพราะแต่ละช่องทางหวานก็จะแชร์ข้อมูลความรู้ต่างๆ ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดหวานแนะนำว่าให้คุณติดตามไว้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย